ธงคำตอบเนติบัณฑิตสมัยที่ 61 ข้อ 7 ข้อนี้เป็นเรื่องกรรมการทำความเสียหาย ในบริษัท การจัดการของบริษัท วงเล็บก ในการจัดกิจการของบริษัทนั้น กรรมการมีหน้าที่ต้องใช้ความเอื้อเฟื้อ สอดส่องอย่างบุคคลค้าขายผู้ประกอบ ด้วยความระมัดระวังตามมาตรา 1168 การที่กรรมการขายที่ดินต่ำกว่าราคาตลาดมาก โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรจึงทำให้เกิดความเสียหายแก่บริษัท กรรมการจึงต้องรับผิดในการชดใช้ค่าเสียหายต่อบริษัท ฐานไม่ใช้ ความเอื้อเฟื้อสอดส่องอย่างบุคคลค้าขาย ผู้ประกอบด้วยความระมัดระวัง ผู้ประกอบการด้วยความระมัดระวังตามมาตรา 1168 เมื่อบริษัทไม่ยอมฟ้องร้อง นายเอกจึงมีสิทธิ์นายเอก ผู้ถือหุ้นจึงมีสิทธิ์ฟ้องนายหนึ่งนายสองนายสาม ฐานทำผิดหน้าที่กรรมการได้ตามมาตรา 1169 ประเด็นขอไข่ ในประเด็นเรื่องนี้ฟ้องร้อง นายสี่ขอให้ศาลพิพากษาว่าสัญญาซื้อขายที่ดินเป็นโมฆะนั้น เมื่อบริษัทจดทะเบียนแล้วถือว่าบุคคลมีสิทธิหน้าที่ต่างหากจากผู้ถือหุ้น กรรมการเท่านั้นมีสิทธิ์ ในการทำหน้าที่แทน บริษัทตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1144 หากนายเอกเป็นเพียงผู้ถือหุ้นไม่ใช่กรรมการ จึงไม่มีอำนาจฟ้องนายสี่เพื่อขอให้ศาลพิพากษาว่าสัญญาซื้อขายนั้นเป็นโมฆะได้